สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคําภาพาโชคปูดับน้ำโชกนะ,ค,ะค่ะที่เห็นนะแม่คู่ใส่ชุดดัอยู่นี่เนาะคะ่ะได้ไปร่วมพิธีเป็นเป็นงานเผาศพของทหารกล้าเรานะคะ่ะพีระยุทธ์สีจุ้ยจ่นะคะอยู่ที่ถ้าถ้าจะผ่านบ้านแม่ครูนี่ก็ประมาณสามหูบ้านเนาะคะ่ะอยู่บ้นโคกกะเนาะคะ่ตะตำบลเสริม อำเภอพลพิสัยนะคะจังหวัดหนองค่ายกับแม่คู่กแสดงความเสียใจกับครอบครัวตระกูลสีจุ้ยจ่ายด้วยเนะค่ะ่านผู้ชมตอนภรรยาเพลินอ่านอ่านอะไรหรือว่าอ่านทีๆเถิดเถิดทุ่นของในาหลวงเห็นนหค่ะแม่คู่กับบอาวบอยเป็่นเนาะ เร,เรื่องกับอราชาพท์เนาะคะ่ะแต่ก็คือเพิ่พ่นกับเหมือนกับแบบว่าขอบคุณอะไรประมาณนี้แหละคะ่ะแต่ว่าเพิ่นกับบอาราชาพท์เนาะแม่คู่กับโบข่อยเก่งเรื่องราชชาติแต่เพืเ่อนบ้าคกะเพื่อนกับไหนะะ้น้อเนี่ยเพิ่นแต่ว่าทุกคนในงานก็มีคนร้องไห้บ้างแต่ว่าไม่เหมือนลูกสาวค่ะลูกสาวอันประวัติของพออันอ่า อะไรให้พอขังสุดใจท่านผู้ชมให้เบิดให้เบิดงานคนเยอะมากค่ะน่าจะเป็นหมื่นกว่านู่นแหลมแม่คู่ว่าเนาะค่ะน่าจะเป็นหมื่นกว่าคนเยอะมากแต่แม่คู่โชคดีหน่อยก็คือเรา,เาไปตอนสี่โมงเช้าเนาะคะ่ะกันเลนไยดานานะะได้ไปอยู่ด้านนาเนาะค่ะก็ได้มีที่นั่งเนาะคะ่ะพอคนที่ไปหลังๆจะไม่ค่อยมีที่นั่งเนาะ โอ้ตบาร์ดิตูนเนาะค่ะดิตูนลูกสาวเนาะค่ะแม่ครูก็ได้นำปัจจัยเนาะค่ะถึงจะเป็นยอดไม่เยอะนะคะเป็นยอดที่พอเยอะประมาณสามพันกว่าบาทเนาะค่ะได้ไปมอบได้ไปมอบให้ลูกสาวกับคุณคุณพ่อนะคะคุณพ่อของปูเสียชีวิตนะคะกับทหารกล้าเนาะค่ะทีทีรยุทธ สีจุ้ยแจยนะคะก็ได้เอาไปมอบให้เพื่อนนะคะแม่คู่กับกาบขอบบุญขอบคุณ fc ของแม่คู่นะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะพละเล็กพละน้อยก็ได้เงินอยอดสามพองอยห้าสบาทนะคะกระด้เอาให้ลูกสาวเพิ่นมอบให้ลูกสาวเพิ่นนะคะแม่คู่กับไม่เขียนชื่อใครนะคะไปเข้าไปด้วยใจไปด้วยกำ ไปด้วยความความปิติที่เห้าเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยที่เพิ่นรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้เห้าเนาะหายลูกหลานก็โอ้ยขอขอบุญขอบคุณซาทุขอให้ไปสู้พวพุ่มทีดีลีต่ตูนพอแม่พอแม่แม่จะได้รับปัจจัยกับหน่วยงานหลายๆห,หน่วยแต่กะ ขึ้นกับบอดายอยากได้หรอกคะ่ะถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ตลูกหลักขึ้นแต่เออมันมันบวสามารถเป็นจังสั่นไปได้นะคะ่ะแม่คู่กับโอสแสดงความเสียใจขนาดแม่คู่มอบมอบอปัจจัยให้กับกับน้องนะคะกับล,กลูกสาวเพิ่นนะคะก็แม่คู่แค่บอกว่าแม่ครูเสียใจด้วยนะแบบเออ เป็นเด็กดีนะลูกอ่อขอให้ลูกแบบโตขึ้นมาเป็นเป็นเจ้าคนนายคนเหมือนเหมือนคุณพ่อนะเกิดวงสีนะ่เนาะแต่เสียงอ่ะมันสันลิตตวนไหมคะ่ะแค่แค่เบสกำนานแม่คู่กับเสีไหายนะสีไห่น้ำเพลินเนาะอ๋อเดี๋ยวไม่คู่ปิดอนนี้ก่น ได้ยินได้ยินแต่เสียงน้ำตกของปู่ค่ะก็เออมีก็เพิ่งกลับมากลับมากก็เลยมาเห็ุคลิปเลยนะคะมาเห็ุคลิปหลังเลขออกนะคะหลังเลขออกมาคู่กันเลยมาเหตุคลิปนะคะอย่างที่บอกนะคะวันแรกทุกคนจะเห็นอ,อ,อันนี้นะคะหลายคนบอกว่าเป็นอย่างคือบบเห็นเห็นค่ะเพราะ อันนี้นะคะอันนี้เพื่อนให้เขียนมือแหลกนะคะมือแรกแล้วเพื่อนมาเพื่อนก็ให้ห้าเขียนแบบนี้นะคะให้เฮาเขียนแบบนี้แต่วันล่าเนาะค่ะวันล่าเพื่อนวาอ่าเลขหนึ่งจะมีปัญหาคือเจ็ดหนึ่งมีปัญหาแม่ครูเลยว่าเวลาเวลาแม่ครูทําไรสดทําอะไรเสร็จแล้วแม่ครูจะมานั่งคิดคิดความฝันคิดคิด เรื่องเรื่องตัวเลขว่าเอทีฝันอ่ะมันตีความหมายว่าจังใดท่านผู้ชมเอ้ยที่แม่คู่จาได้บาคา่คะที่ว่าแม่คู่ฝันว่าเอผู้ใายผู้นัน่นศูนย์ศูนย์บักแข้งศูนย์จนดาผู้เฒ่าผู้เท่าสี่คนเห็นไหมผู้เท่าอสี่คนแล้วกับผู้ใา้ผู้นั้นก็เป็นเป็นหาแล้วเพิ่นเอาขันน่ะไปว่างอยู่กลางเห็นแหมค่ะเอาขันน่ะว่างเป็นกลางเพิ่นเราบอกว่า ให้เอาเก้าอ่ะเอาเอาดอกไม้เก้าดอกใส่ขันหล้วก็ร้อยน้ำผู้ชายบบไปรอยบบเห็ดยังเ,าเาราศูนย์เราดาพรอมเนาะค่ะศูนย์หละงก็ดาแล้วเพิ่นละเพิ่นล่ะเอาขันน่ะไปตั้งไว้ไปตั้งไว้อ่ะมันจะมีมีเสาอยู่หนาโบดเนี่ยแม่ค่ะมีเสาอยู่หนาเพิ่น่นตั้งไว้หันเลยแล้วแม่กู้ก็ขอแม่กู้ขอเห็ดเพิ่นกับบ่หายเห็ดเพิ่นบอกว่าต้องให้ผู้ชายจับถ้าผู้หญิงจับไม่ได้เพิ่นมาจังสี โอ้ยมาคู่ะรุ่นวสันรุนว่าเอาเก้าซี่เมากบอกน้อผู้ยิ่งจับไม่ยิ่งจับทั้งสองนะคะแต่ไม่คู่ฝันอีกก็คือว่าหนึ่งตำรวจจับไม่คู่สองเือเลยไม่คู่ฝันตองห่วนอีสองเือว่าตำรวจจับไม่คู่ก็เลยไม่คว่มั่นใจว่าตัวเลขที่ปู่เน้นอาจจะไม่เข้าแต่หนึ่งคู่น่ะเข้าแน่นอนนะคะการเล่ยเป็นหาศูนย์่านผู้ชมจีไอเมืองคว่ำฝัน นี่ไหมแม่คู่อเดี๋ยวมึงด้ค่ะแม่คู่เสียดายเสียดายบาาักคัดยังวะโทรศัพท์แม่คู่มีตานมีตานอัเดียวเลยอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวดะ โทรศัพท์แม่คูมีแต่งานศพล้วนเลยนี่ไหมคะ่ะทุกคนนี่เห็นบ่อขามันมีเสาเพื่อนอาตั้งไวน้นีไหมคะ่ะแล้วดูมึงดูค่ะนี่ท่านผู้ชมนี่เรามองที่แม่คู่ฝันตรงนี้แหละโบสถ์ตรงนี้แหละโบสถ์กลางน้ำนี่แหละ,ท,ลหละที่แม่คู่บอกเพื่อนน่ะ พูดที่ว่าเป็นผู้ใต้เด็เพื่อนศูนย์นี่เพื่อนเอาขันมาตั้งไว้หนีไหมคะเพื่อนเอาตังไว้หนีแล้วเพิ่อนไวเฮ็ดยังเพิ่อนไวเฮ็ดยังเพิ่นศูนย์ยังเดี๋ยวเิ่นมาแม่คู่ลืมขิดลืมขิดตรงนี้แตว่าแม่คู่ก็ได้อยูเด้ค่ะไดอยูอไดห้าศูนย์พอเป็นอย่างแตงไดท่านผู้ชมมันก็นมีแค่สามคู่เนาะสามคู่ถ้าตัดเป็นแต่สี่สามนี่แม่คู่ไม่เอาแน่นอน นะคะกับเก่าสามเนาะคะ่ะเก่าสามแม่คู่กับเอาอยู่ก็คือทั้งหมดก็เป็นสี่ชุดนะคะแต่ว่าเามีพิษผัดอยู่อันนึงจริงๆบอมเบียนมาเลสออกแล้วค่อยไม้น,นี่หรอกแม่คู่กับอ่านไปพ่อพ่อ,พอไล่ซูีดยังแลว้วแล้วเอา้าแม่ก็ไม่เขียนเก่าศูนย์พราตัวเองก็ไม่ซื้อเก้าศูนย์อยู่เนาะคะ่ะกรกระซื้อตาหาศูนย์คือเด่นเนี่ยแม่คู่จะเหตุเกตศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์หารไหมค่ะ แม่คู่ไปเขียนศูนย์เก่าเอาว่าเป็นอย่างต่ว่าแม่คู่โช่วนี่ยูเดอร์สมุดเล็สนะคะสมุดเล่นนี่นะคะเอ่อเข้าเข้ามาหกงวดติดเลยนะคะหกหกงวดอันนี้ก็คืองวดที่หกนะคะแต่เอ่อเล่มนั้นนะหมดไปแล้วแต่อยู่ในนี้จะเหลืออยู่แค่สามงวดนะคะมันมันมาตั้งแต่เอ่อ9ก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งแมนบัเลยค่ะ อ่าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งอ่าแล้วก็ซีอ่าซีสองเนาะคะ่ะซีสองแล้วก็มาหาศูนย์นี่ค่ะมาหาศูนย์อ่าท่ามือันนี้ท่านผู้ชมสมุดเล็กเล่มนี้นะคะเป็นเล่มเล็กเล่มนี้แต่แม่คู่อยากให้เก็บทุกไล่ละเอียดของปูเด้อเพราะว่าตอนนี้ถามเล่าไปเหตุอยู่อ่าจังหวัดกาฬสินเนาะคะ่ะ ค่อนข้างที่จะแม่นย่ำนะคะค่อนข้างที่จะแม่นย่ำก็เลยเออยากให้ทุกคนยา่ยาอย่ายาถิมนะคะอยาถิมย่าถิมเพราะนี่ค่ะมีผีสาวคนหนึ่งบอกว่าหลักนัวไอ้หลักหลักร้อยจะสามกับแปดโอ้ยแม่คู่เลือใจแต่ก็โชคดีอีกค่ะ โชคดีอีกสองตัวของปู่มาเล่าตรงๆหนึ่งเจ็ดแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของปู่นะคะได้เลขสามตัวตรงเลยนั่นก็คือหกหกหนึ่งเจ็ดนะคะส่วนตัวแม่คู่ได้เทิ้งถัง,งล่างค่ะโบ้ลเลยได้ค่ะ,ะสำหรับเลขเล่านะคะเพราะว่าตัวเด่นนะคะตัวเด่นที่ที่ปู่ให้นะแม่คู่ก็เอาไปเล่าเป็นบ่แล้วแม่คู่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้น่ะมันก็นคือหลุดหก ตาบ้าแม่คู่จับแค่หกหกสามแต่มันก็มีเจ็ดหนึ่งเพราะว่ามันคือคือ,คอมันจะมีอะไรแค่ศูนย์ศูนย์หลักหนึ่งหลักสองหลักสามจึงเสียนแม่ค่ะจะเหตุจะเหตุด่ายดดสำนันแต่ว่าเจ็ดหนึ่งก็คือจับเลยนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็คือจับเลยนะคะแต่ว่าแม่ครูไม่ได้จับถึงถึงเจ็ดหกแต่แม่ครูลุทเอานะคะลูด คือแม่คู่จะได้ได้ตัวเด่นมากแม่คู่จะหลุดเลยนะคะแม่คู่ถูกทุกวันถูกทุกวันสําหรับเลขลาวนะคะจะได้ทุกมมือนะคะก็เอาพอค่ากับข้าวจังเสียนนะคะ่ะบ่ได้บ่ได้เออ่ไปอีหยังมากมายเนาะคะ่ะพ่อพ่อขากับเขาเด้อสําหรับเลขลาวเออ่เลขลาวมีคนหลายคนนะคะว่าแม่คู่คือบ่เฮ็ดคลิปลงเนอ่ยเพราะว่าบางเออ่พวกผมอ่หรือว่ายายเนี่ย บโบได้บบได้มีโทษัาท์แบบท่านสมัยจังเสียนไม่ได้ใส่โทษเอาอย่างเดียวพ่ังงานเสียเนานะค่ะกะเข้าใจอยู่พ่ันวานเหรียเฟซเรียนไล่์บเปลี่ยนดอกว่าสันไอเฮ็ดให้มึงแน่เฮ็ดยูทูบให้มึงแน่เลขเล่าเนี่ยมันเป็นยังไงเออค่ะแม่คู่จะเฮ็ดให้เนาะค่ะจะเฮ็ดให้แต่อาจจะอลงสักประมาณมะะห้าโมงนะคะห้าโมงหกห้าโมงเนาะค่ะห้าโมงหกโมงแม่คู่ถึงจะ ล่องเล่าพัฒนานาะคะเพราะว่าเราต้องดูอตัวเลขของฮานอยก่อนว่ามันจะมาะตัวไหนแม่ครูจะเอาฮานอยออันแรกมามาบวกกันมาคูลกันมา,มากแกส,สูตรเอามคะ่ะถึงถึงจะได้ตัวตารางออกมาจังเสียนเนาะคะ่ะหมู่ว่านี่จะเด่นอยู่ที่หกเด่นที่หกนะคะเออ แล้วก็แม่คู่ก็จะเฮ็ดแบบว่าบนบนเด่นอะไรนะคะจะมีแล้วก็ลางเด่นอย่างจังเสียเนาะคะ่ะกับเขาเทิงเทิงบนเทิงลางแต่ในตารางก็เข้าสามตัวตรงเหมือนเดิมเนาะค่ะก็ยินดีกับผู้เพิ่นทีได้อ่าสามตัวตรงอของราวพัฒนานะคะอขอบคุณองค์ปู่องค์ย่าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่โบสทีทใ่ให้ลูกให้หลานนะคะ่ะ เพิ่นเพิ่นกับเปิดบุญเปิดบารมีให้เนาะคะ่ะเปิดเปิดทรัพย์เปิดโชคให้แม่คู่นะ่ะไปตลอดเนาะคะ่ะไปตลอดก่อนจะกลับก็ต้องไปขอพอรก่อนแล้วค่อยกลับนะคะแต่ว่า,าท่านนายกาฝากข้าวไปหึงท่านนายกไงเด้อค่ะตะบลโนนศิลานะคะแตนล่ามไล่หลายแม่คู่เกือบตกแม่คู่ลบลบแตนเนาะแหม ไม่พูว่าอันตรายอยู่นะท่านนายกตะว่าก็จะโทษโทษตรงไปไปบอกอยู่ดอกค่ะถ้าถ้าสมมุติว่ามีมีคนไปกราบไหว้อยังเสียเนาะค่ะถามมันไรลยังสีอ่อาจจะตกอาจจะตกได้เลยนะคะพอพอบางทีตกใจอย่างเงี้ยมันจะเกิดอุบัติเหตุเนาะคะ่ะมันจะเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านนายกเน่เด้อหรือว่าท่านลองอถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฝากเนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเออ่แต่ล่ามอยู่หันไลยบักคักเนาะค่ะไลยบักคักเอ่อถ้าถ้าเอาออกได้กะแม่ครูกับ่าดีอยู่ได้ค่ะแมีนยนยูเพิ่ลออยูที่ไอ้นี่แล้วแต่ว่ามันมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้เนาะคะ่ะถ้าอาจจะบ่ได้ทำายเพิ่นแต่ว่าหันห้าออกห้างเพิ่นออกแล้วเพิ่นอาจจะไปยูหมงอื่นก็นได้เนาะคะ่ะตอนนี้น้ํากําลังเริ่มขึ้นเนาะคะ่ะเริ่มขึ้นเออ่แม่ครูจะหาวันนะคะจะหาวันไปกาฬสินธุ เดี๋ยวสักประมาณถ้าถ้าประมาณวันพุธนะคะพุธพฤหัสนี่แหละจะเดินทางสองวันนี้และค่ะพุธพฤหัสนี่แหละเพราะว่าแม่ครูต้องทําให้มันตรงเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่าเราต้องใช้อ,อาจารย์นะคะให,ให้เพื่อนมาเหตให้นะคะเพราะว่าตรงให้อาจารย์มาเชิญอ,องค์ปูให้เนาะแล้วก็ อ,อีกประมาณสองเดือนแม่คู่เสือว่าตรงที่เราลำเอาตัวเลขอ่ะน้ําท่วมแน่นวนท่านผู้ชมเพราะว่าน้ํากาลังขึ้นนะคะแต่แต่เพื่อนกบว่ามันบกคอยท่วมดอกช่วงนี้พูดมันจะไปท่วมหนาวาเพื่อน่าอย่างนีเอา้าก็ดีขึ้นกันเนาะคะ่กะก็ดีขึ้นกันอ่ะทุกคนอย่าลืมสมุดเล่มนี้นะคะถ้าแม่คู่ช์นะคะแม่คู่ช์นี่ก็คือโตนี่โตสรุปนะคะ ตัวนี้ปู่จะไม่เขียนเนาะค่ะเพื่อนจะบ่ค่อยเขียนเพื่อนจะยกมือเอาเนาะค่ะแต่วันแรกที่เราส่งคือได้ตัวนี้เลยใครเขาก็เห็นนะค่ะแล้วเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ปู่จะให้เพื่อนก็เอาอันนี้เพื่อนมาแต่อันนี้ยังไม่แน่ใจเพิ่นมาอังเสียเนาะยังไ่ไดยแน่ใจกะก็เลยไม่เป็นตัวนี้เพื่อนล่าไห้ตัวนี้เพื่อนก็บอกว่ายาถิมเด้เพื่อนมายาถิมแต่เพื่อนก็บอกอ่ะ เพื่นบอกว่าโตนี่น่ะมันมีปัญหาเนาะคะ่ะก็มีปัญหาจริงๆเนาะคะ่ะแต่เก้าซี 94, นี่อาจจะเป็นเหมือนความฝันก็ได้เพราะว่าในความฝันน่ะท่านให้เอาเอาออดอกไม้เ้าอดอกไปลอยน้ำนะคะหลับเพื่อนกับว่าไหไม่ยิ่งจับนั่นก็คือ4ก็ไม่น่าจะมาเน,นาะค่ะบนอาจะมาบม่แมนวาเลกออกแล้วคอยมาวาเพราะว่าท่านจะเข้าฝันแล้วก็ม่ย้ําให้แม่ครูเนาะคะ่ะเอาประมาณวันพฤหัส วันพุธพ้นพฤหัสนดี๋ยนคะคะแม่ครูจะเดินทางแล้วงวดนี้นะคะงวดนี้เพราะว่าเล,เลขของปู่เดินดีเป็นหลายงวดแล้วนะคะตั้งแต่เข้าถ้ำพิธีบวงสรวงครอบปู่นะคะไหว้ปู่ใหญ่ตั้งแต่เดืนอนพฤษภาแล้วนะคะก็คือได้ยาวมาตลอดเลยได้ยาวมาตลอดจนถา่าอย,อยนี้แต่ลูกศิษย์ลูกหาบางคนก็ไม่ได้นะคะบาง มันไม่เหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่ไม่ได้แต่ค,คุณครูกล้องนะคะเอ,อันนั้นก็คือถูกทั้งหมู่บ้านนะคะอันนี้ก็คื่กันนะคะอันนี้ก็คือกันกระทืทั้งหมู่บ้านอีกเนาะคะ่ะเอ,เอาวันพฤหัสแม่ครูจะเดินทางและเราจะทําพิธีเปิดดวงด้วยนะคะเพราะว่าลูกศิษย์ลุงหาบบค่อยได้นะคะบ่คอยได้แม่ครูก็เลยเ จะหาพาจานไปเฮตดให้นะคะก็คือจะมีะพิธีเปิดดวงให้ด้วยนะคะกะเดี๋ยวแม่คู่จะแก้งอีกเที่ยนึงนะคะว่าจะเฮ็ดแบบใดเนาะคะ่ะจะเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวแม่คูจะแก้งไปทางกลุ่มนะคะซาสำหรับคนนะคะคนท,ที่ที่อยากเฮ็ดเนาะคะ่ะอยากเฮ็ดโทรรศัพท์มาหาแม่คู่ก็ได้คลิปนี้อาจจะไม่ได้ขึ้น ไม่ขึ้นหมายเลขเดี๋ยวไม่ครหาหามหมายเลขโทรศัพท์ให้นี่ค่ะหมายเลขนะคะ0996143097นะคะ0996143097นะคะอันนี้โทรมาเขากุมก็ได้นะคะหรือโทรมาสอบถามแม่ครูก็ได้ว่าเเราจะทำยังไงจังเสียนนะคะอ่อเราจะทำยังไง ที่ที่จะเปิดดวงนะคะก็ขอบคุณ <c oughs> ขอบคุณลูกซีซนะคะขอบคุณเอฟซีเพิ่มมาเยี่ยมเพิ่มมาเยี่ยมเพิ่กับฝากอผลไม้นะคะหลายอย่างอยู่อหลายอย่างเนาะคะ่ะมีสาลี่มีอะไรเนี่ยโอ้เยอะมากเลยขอบคุณนะคะที่ซื้อผลไม้มาฝากนะคะอืม น้องรักน้องรักเอามาฝากค่ะ <c oughs> ขอบคุณน้องรักด้วยนะคะที่นำผลไม้มาฝากแม่ครูค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้จะขอจบเพียงเท่าดีก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เด้อค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน,นะะเด้อค่ะจะบริดดพาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางปูดำและแม่ครูและก็กำพาพาโชคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ